จะยื่นให้เคซี่ให้บอกให้
Happy birthday to you
โอ้โรแมนติกมากจริงครับ
ลืมกล้องตัวเอง
อ่า Happy birthday พี่นุนาครับ
เป่าเป่า
โอเคช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ไม่ไม่เป่าไม่เป่านะครับอ่า เปิดไฟแล้ว
หอมเลยหอมเลยคนละงานเนี่ย
โอ้โหเค้กใหญ่มากครับ
เดี๋ยวนะคะอ่ะอันเนี้ย
อ่าอ่า
ขอ
คือกองพี่นุนา
ขอได้ไหมคะเนี่ย
อะไรครับ
อันนี้อันนี้ของแท้หรือของปลอมพี่
ฮะ
อันนี้นะของของแท้เหรอ
โอดอลล่าร์เหรอ
โอ้ยพี่นัท
ดอลลาร์เป็นดอลลาร์เลยนะ
โอ้ยดึงไม่ได้เหรอ เอาแล้วจะกินเค้กยังไงอ่ะ
เลีย
นี่อะไรอะไรกันนี่
ลองมือ
เค้กแบงค์ดอลลาร์ใช่ไหมเนี่ย
ไอเบียร์เรื่องอะไรเนี่ย
ให้ให้ไปลอยดอลลาร์
ไอเบียร์เรียกเลย
เงินดอลลาร์เลยนะ
ไม่เอา ไม่เล่น
ไอเบียร์กินเค้กเรื่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
แซ่บแซ่บ
อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะมอบให้พี่เดือน
ผู้ใหญ่ใจดีแล้วนะครับ
โอ้แซ่บ
ขอมอบให้
บานบยกกล้องหน่อยบานบยกกล้องหน่อย
ยกกล้องมานี่
ยกกล้องมานี่
อันนี้ขอให้พี่เพชร
ครอบครัวครอบครัว
ต้องแกะต้องแกะต้องแกะ
อ้าวอ้าวอ้าว
แกะแกะให้หน่อย
แกะแกะมาป้อนป้อนป้อน
อมอมอมอ่าสุดยอด
ปากนะนะนะมันมีการที่พี่นัทสน
เอาน้องมา
นี่บอก
นี่
นี่บอก
นี่หลังนี่นี่
นี่อ๋อ อันนี้
เอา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 
อันเออรู้จักของดีด้วย
อะไรเลย
อันนี้ของดี อันนี้ของดี
โอ้ยอันนี้อันนี้ของดีนี่นี่
เอาเอาเอา
โอ้โหไปจัดไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแจกแจกก่อนเอาแจกกันให้หมดก่อน
หมดหมดเอ้าใครบ้างใครบ้าง
แจกให้หมดก่อนอ้าวอ่าน้องเบียร์
เบียร์
ป้อนเลยป้อนเลยเบียร์เบียร์กินเลยเบียร์
หลายดอลลาร์แท้
เบียร์จะพูดว่าของปลอมแล้วของแท้นี่เลย
ฮะอย่าโคของปลอมของแท้
เหรอ
ของจริงอ่ะ
มีแบบนี้เหรอ
มี
ให้พี่อ๋อให้พี่ใหญ่ให้พี่ใหญ่
ก่อน
โอ้ให้เหรียญทองด้วย
เราเราต้องให้ผู้หญิงก่อน
ให้ผู้หญิงก่อน
เราต้องเกียรติให้ผู้หญิงให้เกียรติผู้หญิง
เหรียญทองเหรอ
อ่าอันนี้อ่า
เฮ้ยเฮ้ยแล้วผู้หญิงเฮ้ยแล้วผู้หญิงจะได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้ช้าแต่ได้ชัวร์
อ่าเราให้น้องสาวเราด้วย
นี่นี่นี่
ใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ยังไม่แกะเลย
เขาไม่ต้องแกะหรอกเขาใช้ปากแกะก็ได้บางเรื่องอืม
อ่าอันนี้ของใครเนี่ย
เฮ้ยของใคร
ให้พระเอกหน่อยพระเอกหน่อย
ฮะ
พระเอกพระเอก
ไปเอก
พระเอกมีป้อนป้อนพระเอกเลยแล้ว
บ้านพระเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีกี่ก้อน
มีเดี๋ยวเดี๋ยวดูคู่
มีสองอันใช่ป่ะ
อ่า
เราต้องคู่กัน
นี่ป้อนเลยป้อนป้อนเฮ้ยปากนี่ปากครับนี่ไม่ถึงไม่ถึง
เดี๋ยว ถามคนถือเค้กเนี่ยคนเมื่อยบ่ใช่เมื่อยบ่
มาเดี๋ยวพี่ให้
พี่เป็นไม่จะหมด
พี่เป็นอ่าเอาเลยเอาเลยค่ะ
เออ
อ่ะอ้าววีออส
เนี่ย
ได้เหรียญอ้าวค่ะอ่ะพี่อ๋อโอ้ยมีสองมือ
นะนะ
พี่อ๋อสองมือ
หลังแกนร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
โอเคครับ
นะนะอีคิวซังมานี่
อะไรเนี่ย
ปิดทอง
โอ้เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทถือเหรียญให้ให้พี่เพชรหน่อยนี่เหรียญทองเด้
โอ้เหรียญ
อันนี้อันนี้ห้าสิบตังค์หรือบาทหนึ่งเนาะอันนี้บาทหนึ่งบ่
จ้าจังหวะอ๋อบาทหนึ่งคุณเด้อนะ
นี่
ของแท้เลยนั่นน่ะ
เออของแท้เลยนะ
ขอขอต้อนขอต้อนรับน้องใหม่นะคะ
น้องใหม่เว้ยน้องใหม่น้องใหม่
อ้าววีออสอยู่ข้างหลัง
พี่ออสได้แล้วกินแล้วมีใครบ้างที่ยังไม่ได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นจังพี่เอ้ยขอหน่อยมันแค่ทอง
พี่เพชรบอกว่า
อยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ย
ไปเย็นแต่งหนานอนแบบนี้
แกะให้
เงินจริงเหรอ
นะ
สงสารไอเพชร
ดอลลาร์จริงเนี่ย
ไอเพชรบอกเขาจะนึกได้บ่
วางวาง
เอาวางหน่อยวางหน่อยไม่วางต่ำไปเปล่า
วางวาง
แต่ละคนก็นั่ง
คนนั่งเหมือนเดิมนะเอาโอเคนั่งเหมือนเดิม
อ๋อนี่นี่เอาโต๊ะวางวางโต๊ะนี่วางโต๊ะ
เค้กคนนี้มีมูลค่าปากปากอะไรบ้างเนี่ยปากสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวปัญหาคือ
หก
เรายังไม่จบ เรายังไม่จบ เรายังไม่จบ
แล้วเราจะอะไรตัด
เราหยุดก่อน เรายังไม่จบ เรามีอะไรอีกนิดหน่อย
ร้อยดอลลาร์
อ้าว
ดอลลาร์
อ้าวถืออ้าวใครจะพูดก่อน
เอานั่งพอนั่ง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 ไม่เดือนนั่ง
มาอ่ะวางก่อน
วางก่อน
วางก่อน
อ่ะเชิญนั่งครับทีนี้
อ่ะเชิญนั่ง
ได้
อ่ะเชิญนั่งอ่ะ
นะครับ เอา
อ่ะมา
เอ้ยก็โอเคเลย
โอเคอ้าว
อวยพร
อ้วนเตี้ยตัน
เอานี่ไม่เอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเอาจะได้เอา
เอาเอา
ขยับขยับขยับก่อน
มันก็เป็นอย่างดอกใส่หน้าผากไว้
เอาจนได้
เดิมนะครับ
เอาเอาโอเคนะครับนะฮะวันนี้นะครับก็อ่านั่งนั่งนั่งครับนั่งนั่งตามสบายนะครับ กินเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแขกทุกท่านที่
นั่ง
มาร่วมงานวันเกิดพี่นุนาในค่ำคืนนี้นะครับนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะเออใส่เซ็ตน้ำหนึ่งเลย
ไปมาไหม
นะครับเอ้า
อืม
จะว่าอะไรกัน
วันนี้นะครับนะเบียร์เบียร์ก็จะอวยพรคนแรกก่อนก็ได้เนาะนะถือว่าข่อยข่อยใกล้ไหมอะนะนะครับ วันนี้นะครับนะฮะก็เป็นงานเกิดของพี่นุนาเบียร์ก็ขอให้นะครับ ขอให้พี่นุนานะครับ มีความสุขมากๆนะครับ มีคนรักมีคนเมตตามาก ๆ ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้รวยๆนะครับ ขอให้ถึงหนึ่งแสน sub ไวๆเป็นของขวัญในวันพรุ่งนี้เนาะนะครับ ก็ขอให้พี่นุนามีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าคนต่อไปก็ เอ้า
ดอน
อ่ะอ่ะพี่เพชรอวยพรต่อเลยแล้วกันครับ
ขอให้น้องสาวมีความสุขเด้อคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองอย่าเจ็บ
ครับ
ตังไปเรียกอย่างแบบแบบ
โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายได้กำกายเรื่อยๆเรื่อย
อ่า
และอีกอย่างหนึ่ง
อ่าอ่า
อีกอย่างหนึ่ง
อ่าพี่นัทพูดต่อทีนี้อ่ะพี่นัทอวยพรต่ออ่ะเสร็จไม่ไม่เปื้อนเปื้อนไม่เปื้อน
อ๋อให้มันเปื้อนไปด้วยให้มันเปื้อนไปด้วยโอ้ยอย่าห่วง
ไม่ไม่เปื้อน
ขอให้หนูนานะคะจงมีความสุขเนาะคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาเนาะ
อ่า ครับ อ่าอ่า
ที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปเนาะ
อ่า
ก็ขอให้เป็นน้องที่น่ารักตลอดไปเนาะ
ครับ
ขอให้ เออเราอยู่กันอย่างนี้โอ๊ยเป็นมา
เอาแม่งไหมแม่งไหม
ไม่
อ่าอ่า
ให้เราอยู่อย่างนี้เนาะกัน
อ่า
กันนานๆ
ครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อ่าอ่าต่อไปนะครับอ่า
นะคะพี่อ๋อ
พี่อ๋อพี่อ๋อ
พี่อ๋อ
อ่ะแล้วด้วยกันด้วยกันรวมกันเลยนะครับอ่าโอ้โหไม่ดีเลย
ก็ นะครับ
อ่า
นานๆเราจะได้มาเนาะ
ครับผม
นานๆพี่จะเป็นได้มาเพราะบางทีเราติดธุระอะไรมากๆอ่าก็อยากมาใจจริงก็อยากมาทุกวัน
ครับ ครับ
นั่งกิน
แต่ว่าบางทีเราธุระเราเยอะอะไร
ติดงาน
แต่วันนี้ก็
ครับ
ดีใจมากนะครับ ที่
อุ้ย
น้องๆพี่ๆ
ทิชชู่มา
ได้เชิญได้เชิญได้เรียกพี่อ๋อมาเนาะ
ครับ
ถือว่าเราเป็น YouTube ด้วยกัน
ใช่ใช่
ทำงานด้วยกันรักกันนะ
ครับ
ถ่ายคลิปเดียวกัน ก็ขอให้นะ อาจจะเป็นน้องเดือนแต่ปีเดียวกันเนาะ
โอ้รุ่นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับ
พี่อ๋อมาเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่
ครับ
อ่ะรุ่นเดียวกัน
ไม่บอก
ก็ขอให้นะ
ครับอ่า
อ่าอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เป็นพี่เป็นน้องเลยดีกว่า ไม่ต้องเหมือนพี่เหมือนน้องเราเป็นพี่เป็นน้องดีกว่าเพราะเราอยู่ด้วยกันมา
เพราะว่า
อย่างหนูนาอย่างอ่ะปีหนึ่งแน่นอน เรารู้จักกันมาปีหนึ่งแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งแน่นอนเนาะ
ปีกว่าแล้วจ้ะพี่อ๋อ
ใช่อาจจะเป็นปีกว่าด้วยก็ได้ แต่ว่า.